ป็อก-มาร์กี้ไม่นิ่งเฉยบริจาค 1 ล้านบาทช่วยผู้ป่วยโควิท-19 สถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิท-19 ยังคงอยู่ในสถานการณ์น่าเป็นห่วง คนในวงการบันเทิง เดินหน้าปันน้ำใจช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงนักร้องหนุ่มฮิปฮอป ป๊อก ภัสรกร และนางเอกสาวมาร์กี้ราศีและครอบครัว ล่าสุดป็อก-มาร์กี้ได้มอบเงินสนับสนุนทางการแพทย์ มูลค่า 1 ล้านบาท เพื่อใช้ในการรักษาสถานการณ์แพร่ระบาดโควิท-19 สำหรับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย รับมอบโดยศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงษ์ วัชรสินธุ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และอาจารย์แพทย์หญิงอารยาเจริญอาภรณ์วัฒนา ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านแผนและงบประมาณ ซึ่งการบริจาคครั้งนี้ช่วยเหลือผู้ป่วยได้หลายชีวิต ขอขอบคุณป็อก-มาร์กี้ที่เสียสละเงินส่วนตัวนำมาช่วยเหลือผู้ป่วย เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมต่อไป ขอขอบคุณภาพ แหล่งข้อมูลข่าว ดาราเดลี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ